สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะมาค่ะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดก่อนค่ะ โอ้ย เมื่อยหลายย่างขึ้นมากกับเมื่อยจ้ะ เห็ดนางไก่ค่ะพี่น้องงามจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขา อันนี้ไม่ได้เก็บส่งออเดอร์เพิ่นดอกค่ะเพราะว่า ไม่ได้ไป หาปลาใหญ่ๆเนาะตีเก็บหลังบ้านจ้ะ เก็บไปจะกินนะ ของที่เพิ่นเคยออก เก็บ ไปเพิ่นแน่เก็บไปจากของกินแน่ค่ะ ค่อยตัดค่ะ นี่กลุ่มหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง ช่วงเห็ดปีนี้เห็ดหนังไก่หลายจ้ะ เห็ดหนังไก่ออกหลาย ตีกะ เลิกงานมา กินข้าวจักหน่อยก็มา มันนี้ก็ไป ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อุ๊ย เก็บเห็ดกินกับเก็บเห็ดขายสิต่างกันเก็บเห็ดขายก็สิฟ้าวเนี่ยค่ะ เก็บเห็ดกินก็ไปเรื่อยๆได้อยู่ ย่างเบิ่งโซนจะเป็นเคยออก แต่บ่รู้ว่าสิขึ้นไปได้ส่ำใดแล้วค่ะเพราะว่า ฝนตกก็สิลงมาสแดดตีก็ได้ อันนี้หนังไก่สีส้มจ้ะนี่ กินได้คือกันค่ะ ชุบ แตกปะเนาะ หนังไก่มันเปราะจ้ะ คุณนะคะมันปลูกกลุ่มหนึ่ง นี่ โอ้โห ขึ้นมาพอดีใหญ่เลยจ้ะ อากาศหนาวมาแล้ว โซนนี้พร้อมออกเนาะตรงนี้ ออกยังบ่หลายจ้ะ ออกมากะ ช่วงหนึ่งอากาศมันแห้งเด้ นี่น้อยเก็บไปอ่ะ เห็ดนางไก่ส้ม นางไก่ส้ม คุณข้างหน้าคุณค่ะ ไป ข้างหน้านั้นงามอยู่จ้ะ มันปูแล้วก็หนังไก่ส้มเฒ่าไปเนาะ หนังไก่ส้ม มันปูได้อยู่ ไปดูหนังไก่ส้มสิ เป็นจั่งใด โอ้ยตะกร้าเนาะ ได้บ่ ได้อยู่จ้ะ นี่ แล้วที่จะเฮ็ดเป็น โบรฟาเกฮัตจ้ะพี่น้องออก นี่ค่ะกินได้ ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ กินได้ค่ะกำลังออก เชื่อเพิ่นมา เอาไปต้มยำเอาไปแกงก็จัง เอ่อ เห็ดนางฟ้านี่จ้ะ ดอกสีหน้าๆแบบนี้นะ ชัว แต่ว่าบางคนอาจจะบ่ชอบกินมันค่ะ กินมันจะ กินมันจะเป็นแบบกินยางๆเนาะ นี่เราจะตัดขา พร้อมแต่ออกจ้ะ อู้นี่ข้างในนี่พี่น้อง มาดนี่ค่ะ สน ถมเพิ่นค่ะ ไว้สนถมเพิ่นเพิ่นขึ้นบ่ได้ นี่นี่ นี่โอ้ย อันนี้เป็นเชื้อเพิ่นเลยนี่ นี่ เนี่ยดอกสองดอก พอได้กินอยู่ค่ะเห็ดหลังบ้านก็ได้เนาะ ตัดขาไปเลยจ้ะเป็นเป็นเชื้อไป เชื้อเต็มอยู่ อืมเนี่ยสีเพิ่นจะสีม่วงๆแบบนี้ ไปซุปก็แซ่บจ้ะ แกงก็แซ่บอยู่ แล้วตีตอนลงตีสัญญาณลง หม้องที่เคยเก็บ เพื่อมันถ้าได้เฒ่า ว่าสิขึ้นย่างไปเบิ่งเทิงก็ย้านฝนตกห่ำจ้ะ คิดอยู่ว่าสิไปดีบ่ หรือว่าสิรอพ่อใหญ่มาค่อยสิไปป่าอื่นเนาะ ว่ามื้ออื่นตีเฮ็ดงานแล้วก็สิเลิกงานก็สิไปกันเลยจั่งซี้นะจ้ะ สิบ่ได้ไปหาเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะมาค่ะ มาทำความสะอาดเห็ดก็สิถือโอกาสเม้ามอยเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่พี่น้องฟังนำเด้อจ้ะเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะที่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะเนาะที่ให้กำลังใจตีกับพ่อใหญ่มาโดยตลอดจ้ะเนาะก็เอ่อล่าสุดนี่ก็คุยกันเนาะค่ะ ล่าสุดนี่ก็คุยกัน ก็คุยทาง Messenger เนาะค่ะว่าว่าตีก็ส่ง message ไปถามเลาว่าเธอเป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้ติว่าจั่งซี้เนาะ แล้วก็บอกว่าทุกอย่างโอเคอยู่ แต่ว่าเราก็บอกคำเดียวว่าเออแต่ว่าเจ็บระว่าจั่งซี้ค่ะ เจ็บแรงเนาะ อืมตีก็บ่รู้เพราะแต่อันนั้นพ่อใหญ่เลาว่าเจ็บจั่งซี้ตีก็บ่รู้ว่าสิถามหยังต่อเนาะตีก็เลยบอกว่าสู้ๆเด้อติว่านี้ตีก็เลยบอกจั่งซี้เนาะสู้ๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิดีขึ้น ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะก็คุยกันส่ำนั้นแหละค่ะ แต่ละแต่ละมื้อเนาะเพราะว่าตีก็บ่รู้เดะว่าช่วงใดที่หมอจะเข้ามาตรวจช่วงใดเลาตื่นเลาหยังซี้เนาะเพราะว่ามันบ่ได้ผ่านมันบ่ได้โทรผ่าน call cen เอ่อบ่ได้โทรผ่าน Messenger เนาะเพราะว่าเลาคุยบ่ได้แหมจ้ะก็ส่งข้อความเอาเนาะแต่ก็เห็นสภาพเลามื้อแรกล่ะค่ะหลังที่ว่าเลาออกห้องจากออกมาอยู่ห้องพักฟื้นแล้วแล้วก็ค่อยโทรวิดีโอคอลมาเนาะอันเพิ่งจะเห็นครั้งแรกนะคะเนาะมื้อนี้ตีก็ลองโทรไปแล้วยามมื้อเช้านี่โทรไปอยากแบบว่าอยากวิดีโอคอลเนาะแบบว่าอยากเห็นว่าสภาพตอนนี้เลาเป็นจั่งใดบ่ต้องเว้าก็ได้จั่งซี้ค่ะขอให้ตีได้เห็นได้เห็นหน้าได้เห็นหน้าเห็นหยังเลาจั่งซี้บ่ต้องบ่จำเป็นต้องเว้าก็ได้จั่งซี้เนาะแต่ว่าเลาบ่ทันได้รับโทรศัพท์โทรศัพท์มันก็เหมือนกับบ่มีสัญญาณนำค่ะตีก็บ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นเอาเข้าห้องตรวจหรือหรือว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวตีถึงจะโทรไปใหม่เนาะอันเห็ดนี่ก็เฮ็ดให้ความสะอาดทันได้แล้วดอกค่ะก็ถามว่าหลายบ่ก็บ่หลายเนาะพอดีว่าตีมีคลิปอั่นเก็บเห็ดหลังบ้านเนาะค่ะก็เลยสิเอามารวมกันให้มันเป็นคลิปหนึ่งเนาะคลิปเดียวก็สิได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องได้รับฟังนำเนาะค่ะเพราะว่า คือว่าเนาะค่ะ อั่น พี่น้องเพิ่นก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ เพิ่นก็อยากติดตามข่าวว่า เออ เป็นพ่อใหญ่ดีขึ้นแล้วไป เป็นจั่งใดแหน่แล้วจั่งซี้ก็สิมาอัปเดตแบบว่า เป็นช่วงช่วงเป็นมื้อมื้อไปค่ะเนาะ ผู้ใดแบบว่าอันนี้ก็บ่ต้องอันนี้เด้อค่ะเนาะ ผู้ใดบ่อยากฟังบ่หยังก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็คือแบบเลื่อนผ่านไปได้เลยเนาะ เพราะว่า ที่เขาเว้าพี่น้องที่เพิ่นติดตามข่าวติดตามซุมเราอยู่จั่งซี้เพิ่นก็อยากรู้ว่าพ่อใหญ่เป็นจั่งใดแหน่แล้วจั่งซี้ค่ะ อืม อันนี้ที่ว่าติสิต้มเนาะ เฮ็ดหนังไก่นี่ก็พอดีว่าตากไปแล้วชุดหนึ่งค่ะ ก็เลยว่าสิตากอีก หนังไก่ก็งามอยู่ ก็ได้มาหลายเติบอยู่ค่ะหนังไก่ก็ได้ อ่าจ้ะ ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวจากพ่อใหญ่อีกรอบหนึ่งค่ะว่าจั่งใด ก็รอบนี้ก็สิลองโทรวิดีโอวิดีโอคอลเบิ่งให้เห็นว่าเลาเป็นจั่งใดแล้วก็หลังจากนั้นก็สิส่งเมสเมสเซจคุยกันเนาะ เราก็บ่อยากรบกวนเลาปานใดค่ะ เพราะว่ามือเลาก็เจ็บอยู่ เพราะว่าเลาก็สิพิมพ์ พิมพ์ยากแหน่จั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเขาเฉือนเอาเนื้อเลา บ่แม่นเฉือน ตัดเอาหนังเลานะคะ ตรงแขนเลาน่ะเอาไปปะเนาะ ก็จะเจ็บปวดกว่ารอบแรกอยู่ค่ะ เพราะรอบแรกเลาผ่าลำไส้มันก็บ่ใช้เวลาบ่โดน อีกอย่างมันมีแค่จุดเดียวเนาะ อันนี้มันหลายจุดนะคะ มันก็สิเจ็บปวด กินก็กินบ่ได้คือว่าล่ะค่ะ ก็กินผ่านสายยางเอาเนาะ ยามส่งเมสเซจมาหาเมียก็ส่งได้แค่คำว่า เออ คำสั้นสั้นนะคะ คำแบบว่า เออ แบบข้อยรักเจ้าเด้อ เพิ่นน่ะนะ ส่งทุกมื้อค่ะ ข้อยรักเจ้าเด้อ เอ่อ บ่ต้องเป็นห่วง คำสั้นสั้นค่ะ อืม แบบว่า เราก็บ่อยากไปรบกวนเลาหลาย เพราะย้านกว่าจะพิมพ์ได้แต่ละตัวก็สิใช้เวลาโดนเติบเนาะ เพราะว่ามือเขาเจ้าพันมาฮอด มาฮอดตรงข้อมือตรง อั่น ฝ่ามือเลยเด้อค่ะ ตรงที่เขาเจ้า แขนข้างหนึ่งที่เขาเจ้า อั่น พันแผลไว้น่ะค่ะ ก็สิบ่ถนัดปานใด ตีก็นอนบ่ได้เต็มหลับเต็มอิ่มดอกค่ะ ก็คือแบบก็เป็นห่วงเนาะ ก็ตื่นขึ้นมาจั่งซี้ก็ เออ เฮ็ดหยังอยู่ เลาเป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้ นู่นนี่นั่นคิดไปเนาะค่ะเนาะ คือตาเราบ่ได้เห็นเราก็สะเราก็คิดภาพไปโดยเราก็จินตนาการเป็นของเราเองซี้เราตาเราบ่ได้เห็นว่าเลาเป็นจั่งใดเนาะมันก็เป็นห่วงซี้ค่ะพอแต่เลาบอกว่าเออเจ็บจั่งซี้เราก็คำว่าเจ็บเราก็จุกแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ต้องบรรยายคำอื่นแค่บอกว่าเจ็บนี่เขาก็ตีก็แบบจุกไปเลยจุกไปแบบอันนี้เลยค่ะเห็ดงามงามเลยค่ะนี่เห็ดหนังไก่งามปีนี้เห็ดหนังไก่หลายค่ะแต่เห็ดอื่นเนี่ยบ่ค่อยเท่าใดเนาะเห็ดอื่นบ่ค่อยเท่าใดค่ะเห็ดมันปูก็บ่ค่อยหลายเห็ดดำก็บ่หลายแต่ว่าเห็ดหนังไก่นี่ค่ะมีทุกป่าจ้ะมีทุกป่ามีทุกอันนั้นเลยปีนี้หลายแรงอากาศมันมักอากาศชื้นมั้งตีว่าแบบว่าฝนตกตลอดนะคะเห็ดหนังไก่เพิ่นจะมักเนาะแล้วก็บ่ค่อยเป็นเห็นบ่สังเกตเบิ่งบ่ค่อยเป็นเป็นแมงค่ะปกติแล้วเราเราอันเอาอันนี้ออกค่ะมันจะเป็นคือแมงอยู่เนี่ยเรารู้เลยว่ามีหนอนจั่งซี้เนาะก็บ่เป็นหยังเราเฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้จ้ะคลิปก็ได้เนาะเฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้เพราะว่าตีก็ปีนี้บ่ได้โฟกัสเรื่องการเก็บเอ๊ยบ่ได้โฟกัสเรื่องการขายเห็ดเท่าใดค่ะก็เลยบ่ค่อยมีคลิปพ่อใหญ่เลาบ่ค่อยสบายก็บ่ค่อยรบกวนเลาเพราะว่าป่าแถวๆบ้านตีมันบ่ค่อยมีเห็ดถ้าแม่นสิมีอีหลีก็ต้องไปป่าใกล้ใกล้บ้านจั่งซี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งตีก็ฝนก็ตกนำก็เฮ็ดงานนำแหน่ก็บ่ค่อยอยากเข้าป่าปานใดค่ะคลิปก็เลยบ่ค่อยบ่ค่อยมีค่ะปีนี้ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดงานมีคลิปเฮ็ดก็เฮ็ดคลิปจ้ะต้องไปซีเรียสหยังมากมายกับชีวิตแค่นี้ก็ซีเรียสพอแล้วจ้ะทำที่เราทำได้ทำที่เราทำไหวนั่นละอันนี้น่าจะมีหนอนบ่บ่มีจ้ะเดี๋ยวคลิปตีก็จะพยายามเอ่อเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะอาจจะสั้นแหน่ยาวแหน่เนาะผสมผสานกันไปเพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปที่ค้างไว้นะคะเพราะบ่ได้ตัดต่อก็มีค่ะแล้วก็บางเทื่อก็มันมีคลิปหนึ่งที่ไปเก็บเห็ดหลังบ้านเราเป็นเก็บเห็ดดินนะแล้วมันเป็นคลิปแบบว่าบ่ได้เบิ่งกล้องนะคะมันเป็นกล้องแบบ เฮ็ดเป็นแนวแบบว่ากดปุ่มผิด มันก็เลยเป็นคลิปแบบเร็วๆอะนะคะ อืม ก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาเอามาเฮ็ดให้มันช้าลงแล้วก็สิ เอาเสียงเพลงใส่หรือมันก็สิเว้าอันนี้ไปกับ คอไปกับการเก็บเห็ดจั่งซี้ค่ะก็มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตสู่ฟังประมาณนี้ซะก่อนเพราะติ๊กบ่ได้รู้ข่าวอิหยังมากไปกว่านี้เนาะค่ะเนาะก็บ่สามารถสิเว้าให้ฟังได้หลากหลายกว่านี้เนาะแล้วก็ก็สิรวมกับคลิปเก็บเห็ดนำแหน่แล้วก็นะคะ เพราะว่าถ้าสิมานั่งเว้าแต่เรื่องพ่อใหญ่ก็คนบางคนเพิ่นก็บางกลุ่มเพิ่นก็จะบ่บ่ชอบปานใดเนาะอืมก็เลย ผสมผสานกันไปค่ะ คลิปกับคลิปอันเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะเก็บเห็ดหลังบ้าน ก่อนจะไปหาลูกชายอีกเนาะแต่พอไปบ้านลูกชายก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายดอกค่ะ เพราะว่าฝนมันตกจ้ะบ่ได้ไปไสนำเนาะอยู่แต่อยู่แต่ห้องไปไปเบิ่งบ้านใหม่เพิ่นซื่อๆเนาะค่ะว่าเพิ่นอยู่จั่งใดอืมบ่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปอิหยังมาให้เบิ่งเนาะค่ะก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็จะลาพี่น้องไปแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวมีอิหยังมาอัปเดตเรื่อง อันนี้ก็สิเรื่องพ่อใหญ่เป็นจั่งใดอิหยังซี้ก็ถ้านั้นก็สิเว้าสู่ฟังใหม่เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ตีก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ตีก็จะรอฟังข่าวพ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวจั่งใดสิมาเว้าสู่พี่น้องเราฟังใหม่เนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่ส่งกำลังใจมาให้บ่ขาดสายเนาะค่ะเนาะเห็นตื่นขึ้นมาเห็นข้อความเต็มอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆตีก็เออพอได้อ่านข้อความก็มีกำลังใจขึ้นมาแหน่เนาะอย่างน้อยก็เออคือจั่งเราบ่ได้อยู่ตัวคนเดียวเลย เพราะว่าถ้านอกจากหมู่พวกแล้วก็มีครอบครัวตียังโทรถามข่าวกันทุกมื้ออยู่เนาะแม่เลาเป็นห่วงค่ะ ถามข่าวถามข่าวกัน หลังจากนั้นก็บ่มีผู้ใดแล้วก็มีกันแค่นี้อะจ้ะอืมจ้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วจ้ะมึงนะตัวท่ากำลังกินของตีอยู่หนาวแล้วเด้บ่กลับบ้านกลับซองจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ